พอเล่าได้ไหมคะว่าตอนนั้น
คนหนึ่งเขาก็กลับไปครั้งเดียว
แล้วทางเจ้าหน้าที่ที่เมื่อช่วงประมาณ 10 โมง 11
อ้าว กลุ่มเก่าก็ไปหมดแล้ว เกลี้ยงตับ มาครับนู่นก็มากลับหมดแล้ว
เขามาแต่เขาเห็น เขาไปยิงเอาเขาตั้งเขายิงประกาศ เอามา
คุณคมลึกปลม
พรม
ครับนี่ก็คือ แต่ไฟลุกหลุดไหม